สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะ อย่างช่วงนี้นะคะเราก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าทางคณะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยก็คือมีการเดินสายออกงานตลอดเลยนะคะแล้วแต่ละงานเนี่ยเรียกได้ว่ามีแฟนๆนะคะมารับชมที่หน้าเวทีเนี่ยก็คือเยอะมากๆเลยเรียกได้ว่าปีนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่เราเนี่ยได้รับชมนะคะผลงานที่ยิ่งใหญ่อลังการของหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะแล้วที่ผ่านมานะคะก็จะเห็นได้เลยว่าทางคณะหมอลำเสียงวิหคก็คือมีการออกงานนะคะแทบจะทุกวันเลยก็คือตารางงานคิวงานเนี่ยแน่นมากๆเลยแล้วเราเนี่ยนะคะก็ได้เห็นทางคณะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยนะคะก็จัดเต็มนะคะสำหรับผลงานนั่นเองแฟนๆก็ต่างมีการติดตามนะคะแล้วก็ให้กำลังใจหมอลำเสียงวิหคเนี่ยอยู่ตลอดเลยแล้วก็หลังจากวันเปิดฤดูกาลในวันที่สิบสองตุลาคมเนี่ยนะคะจะเห็นได้เลยว่าก็มีคิวงานนะคะแน่นมาตลอดเลยนะคะแล้วก็จะมีอยู่ช่วงพักนะคะก็คือช่วงวันที่หนึ่ง สอง สาม พฤศจิกายนนั่นเองนะคะที่เหมือนว่าตอนนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงพักนะคะของหมอลำเสียงวิหคหลังจากที่เดินสายนะคะออกงานกันมาเนี่ยแบบจัดเต็มเลยตั้งแต่วันเปิดฤดูกาลนั่นเองนะคะแล้วเราเนี่ยนะคะก็ได้เห็นถึงโมเมนต์ความน่ารักความอบอุ่นในครั้งนี้ของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะเพราะว่าเราเนี่ยก็ได้เห็นทางบอสนกนะคะแล้วก็บอสตั้มบอสนุเนี่ยนะคะได้มีการไปเลี้ยงหมูกระทะนั่นเองนะคะเพื่อเป็นการแบบว่าขอบคุณสำหรับทีมงานที่เหนื่อยกันมานะคะตั้งแต่วันเปิดฤดูกาลตั้งแต่ช่วงซ้อมจนมาถึงช่วงออกงานปัจจุบันเราก็ได้เห็นถึงบรรยากาศอบอุ่นนะคะที่ทีมงานในทุกๆฝ่ายเลยเนี่ยนะคะได้มีการไปทานฉลองหมูกระทะอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่าเราเนี่ยนะคะก็ได้เห็นนะคะทางบอสนกนั่นเองก็ได้มีการโพสต์นะคะลงบน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนั่นเองนะคะในครั้งนี้โดยครั้งนี้เองนะคะบอสนกก็ได้มีการโพสต์ว่ากินอิ่มๆเต็มพลังแล้วไปสู้งานต่อกันนะครับทุกคนแฮชแท็กบ้านเสียงวิหคนกพงศกรประมาณนี้นะคะเราก็ได้มีการโพสต์ภาพนะคะทีมงานแต่ละคนนั่นเองนะคะแล้วก็มีแฟนๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นเนี่ยกันเยอะมากๆเลยก็ถือได้ว่าเป็นบรรยากาศอบอุ่นนะคะที่เราเนี่ยได้เห็นกันแล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะคะเราก็ได้เห็นถึงความน่ารักอบอุ่นอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าบอสนกเองเนี่ยนะคะอย่างที่ใครหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะทราบนะคะว่าคุณแม่ของทางบอสนกเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังของหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะก็คือรักทีมงานทุกคนเนี่ยเหมือนลูกๆเลยเป็นแม่ครัวอีกคนหนึ่งนะคะสำหรับหมอลำเสียงวิหคเลยก็ว่าได้โดยในครั้งนี้นะคะบอสนกก็ได้มีการโพสต์นะคะว่าพาแม่ครัวคนขยันมาช็อปประมาณนี้นะคะแล้วก็ได้มีการโพสต์ภาพที่เหมือนว่า จะมอบโทรศัพท์มือถือนะคะให้กับคุณแม่นั่นเองก็ถือได้ว่าเป็นของขวัญนะคะที่ทางบอสนกเนี่ยได้มีการมอบให้กับคุณแม่นั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าเป็นความน่ารักความอบอุ่นที่เราเนี่ยนะคะได้เห็นกันแล้วนอกจากนั้นอีกหนึ่งสิ่งเลยนะคะก็เหมือนว่าทางคณะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยได้เพิ่มลูกชายนะคะมาอีกหนึ่งคันนั่นเองนะคะก็เหมือนว่าจะเป็นรถที่จะเอามาใช้นะคะในการออกงานนะคะในการอำนวยความสะดวกต่างๆเพราะว่าบอสนกเองนะคะได้มีการโพสต์ว่าวันนี้วันดีมารับลูกชายไปร่วมประกอบอาชีพมั่งๆมีมีพาโชคพาหมานเด้อลูกชายพ่อประมาณนี้นะคะพร้อมกับการได้มีการถ่ายรูปนะคะพร้อมกับรถนะคะครั้งนี้ก็น่าจะเอาไปใช้งานในด้านของการบรรทุกของบรรทุกอะไรต่างๆนั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าครั้งนี้นะคะเราก็ได้เห็นถึงความน่ารักอบอุ่นของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนะคะแล้วก็การประสบความสำเร็จต่างๆรวมทั้งรถคันใหม่นะคะที่จะมาร่วมนะคะในการเปิดฤดูกาลในปีนี้นั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราเนี่ยได้เห็นถึงความปังของหมอลำเสียงวิหคจริงๆยังไงนะคะก็อย่าลืมส่งกำลังใจนะคะให้กับทางคณะหมอลำเสียงวิหคกันได้และนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราได้มาอัปเดตกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ